ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะครับบัญญัติไตรยางศ์คืออะไรนะครับ บัญญัติไตรยางศ์นะครับก็คือ การ หาค่า ของ อุ๊ยไม่ติด ของจำนวนที่3นะครับ จำนวนที่3เมื่อ เรา ทราบ ค่าของ จำนวน ที่ 1 และ ที่ 2 แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือ ความหมายนะครับตามตำรานะครับแต่ถ้าเกิดความหมายที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือ รถ 1 คัน รถ 1 คันนะครับมี4ล้อ จะเห็นว่าเราทราบมา2จำนวนแล้วเนาะทีนี้อยากทราบว่ารถ 10 คันมีกี่ล้อนะครับ มี จุดจุดจุดล้อนะครับ ก็ อันนี้คือ เป็นรูปแบบการแก้ปัญหาของบัญญัติไตรยางศ์นะครับที่ใช้แก้ปัญหาตั้งแต่ น้องๆเรียนประถมมัธยมต้นมัธยมปลายไปจนถึงมหาลัยเลยนะครับใช้วิธีเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือ เอาจำนวนทางด้านล่างเนี่ยมุมซ้ายเนี่ย เอามาคูณกันนะครับตรงนี้คูณกัน แล้วนำค่าที่ได้มาหารด้วยจำนวนที่อยู่ทางซ้ายบนนะครับ step 1เอา ตรงนี้มาคูณแล้วก็ step 2เอามาหารกันนะครับ พี่เขียนไว้ตรงนี้เนาะไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า ถ้าเกิด เอามาคูณกันปุ๊บก็จะได้ตามนี้นะ ก็จะเป็น 10 คูณ 4 ส่วนด้วย 1 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 40 ล้อนะครับประมาณนี้ ก็ถามว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับก็ทุกวันนี้พี่เรียนปริญญาตรีพี่ก็ยังใช้บัญญัติไตรยางศ์อยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาทางฟิสิกส์เคมีชีวะโอ้โหใช้หมดเลยบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย แล้วก็ทุกครั้งที่แก้ปัญหาก็ใช้ รูปแบบแบบนี้ ตลอดเลย นะครับ เดี๋ยวพี่ ลองพาน้องไปทำโจทย์ปัญหาก่อนนะครับ โจทย์ข้อแรกนะครับเขาถามว่า 72.9 เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับกี่เมตรนะครับ ก็เราดูจากที่พี่อธิบายไว้ตอนต้นเนี่ยเราลองมาเขียนเองสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูก่อนเนาะ โจทย์เนี่ยเขาให้มาว่า 72.9 เซนติเมตรนะครับ ซึ่ง ขออภัยนะครับ เราทราบว่า100เซนติเมตรเนี่ย มี1เมตรเนาะ หรือเท่ากับ1เมตรนะครับ ทีนี้อยากทราบว่า 72.9 เซนติเมตร จะมีกี่เมตรนะครับ เขียนไว้ตรงนี้ดีกว่าจะมีกี่เมตร ก็เอา2ตัวนี้คูณกันเนาะ2ตัวนี้มาคูณกัน เดี๋ยวผมเขียนไว้เลย 72.9 คูณ 1 ส่วนด้วยตัวนี้ นี่ส่วนด้วยตัวซ้ายบนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ก็จะได้เท่ากับ 72.9 คูณ 1 ส่วนด้วย100นะครับ ก็จะได้ 0.729 นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ ข้อแรกก็ผ่านไปนะครับ ทีนี้ข้อนี้พลิกแพลงนิดนึงครับแต่ไม่ได้พลิกแพลงเลยเยอะนะครับ รถคันหนึ่งวิ่งได้100เมตรใช้เวลา6วินาที ถ้าวิ่งไป48วินาทีจะได้ระยะทางเท่าไหร่ เรายังไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเราเขียนโจทย์ก่อนนะครับ รถ วิ่ง ไป100เมตรนะครับ100เมตร ใช้เวลา6วินาทีนะครับ ทีนี้เขาถามว่ารถวิ่งไป48วินาทีเนี่ย จะได้ระยะทางเท่าไหร่ ได้ระยะ เรามาเขียนตรงนี้นะครับ จุดจุดจุดเมตรนะครับอันนี้เราไม่รู้ เดี๋ยวผมขอ เลื่อนมาไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็เขียนว่าใช้เวลานะครับ คือเราจะต้องการหาว่าได้ระยะทางกี่เมตรนะครับ อันนี้48วิเนาะ ถ้ามาเจอรูปแบบนี้นะครับ ให้เอา ด้านซ้ายบนกับขวาบนมาคูณกันนะครับ เลขซ้ายบนกับขวาบน แบบนี้นะครับมาคูณกัน1เอามาคูณกัน2หารด้วยตัวนี้ นะครับ ก็จะได้48นะครับคูณ100ส่วนด้วย6นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 800 เมตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ ง่ายกว่าข้อที่แล้วอีก <laughs> ก็โจทย์ก็ถามว่าสมมุติมีกล่องที่ใส่มาม่าอยู่เนี่ย อยู่ 1 โหลเนี่ย จะมี 12 ห่อเนาะ คือเวลา 1 โหลเนี่ยคือเท่ากับ 12 นะครับ เผื่อน้องๆยังไม่รู้นะครับ 1 โหลจะประกอบด้วย 12 โหล 12 ห่อนะครับ ถ้าซื้อมา 6 โหลจะได้มาม่ากี่ห่อนะครับ ข้อนี้เราก็ตั้งไว้เลยนะครับ มาม่า 1 โหล มี 12 ห่อ ถ้า ซื้อมา 6 โหล 6 โหล จะมี ตืดตืดตืดห่อนะครับ ข้อนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ 2 ตัวนี้คูณกัน ส่วนด้วยตัวนี้นะครับ คูณ แล้วก็หาร ก็จะได้ 6 คูณ 12 ส่วนด้วย 1 นะครับ 6 12 เป็น 72 นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้เนาะ โจทย์ที่พี่ทำวันนี้ก็ค่อนข้าง ยากระดับหนึ่งเนาะสำหรับน้องๆนะครับ และบางคนเนาะแต่ พี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะพอทำได้แล้ว ซึ่งรูปแบบเนี้ยโจทย์พวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่ น้องๆเนี่ยจะได้เอาไปใช้ในระดับอุดมศึกษา มัธยมตอนปลายอะไรพวกนี้ใช้หมดนะครับ ในพวกวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ ก็พี่ๆขอ จบการสอนเพียงเท่านี้เนาะ ก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกคน